สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทุกท่านนะคะ นักเรียนทุกคนวันนี้เจอกับคุณครูนะคะในกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์นะคะซึ่งวันนี้เราก็ยังเรียนในการเรียนออนไลน์นะคะ ซึ่งนักเรียนก็คงจะรู้แล้วว่าสถานการณ์โควิด -19 นะคะในหมู่บ้านเราหรือว่าในชุมชนของเราตลอดจนระดับจังหวัดเนี่ยยังมีการแพร่ระบาดนะคะการเรียนออนไลน์อย่างนี้ก็ยังมีความสำคัญนะคะช่วยพัฒนาการสอนได้ดีนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้คณิตศาสตร์ของวันแรกของการเรียนคุณครูก็จะทบทวนนะคะในเรื่อง ที่นักเรียนได้เรียนไปแล้วตั้งแต่ภาคเรียนที่ 1 ก็คือการทบทวนการบวกและการลบนั่นเองนะคะจำกันได้ไหมคะว่าการบวกและการลบการบวกใช้เครื่องหมายอะไร และใช้ตอนไหน การลบใช้เครื่องหมายอย่างไรและสถานการณ์ไหนที่ใช้การลบนะคะวันนี้เราไปดูกันเลยค่ะ นี่คือเครื่องหมายบวกนะคะเรียกว่าสัญลักษณ์การบวกก็จะมี ลักษณะที่เป็นเครื่องหมายมาทับกันใช่ไหมคะมาไขว้กันนะคะเรียกว่าสัญลักษณ์การบวกนะคะ การบวกใช้อย่างไรนะคะการบวกใช้ในสถานการณ์ที่เป็นการนำจำนวนมารวมกันนะคะถ้าเป็นการรวม จะมีคำว่าทั้งหมด เพิ่มขึ้นรวมกันนะคะเขาใช้การบวกนะคะการบวกนะคะต่อมาการลบคุณครูจะทบทวนแบบสั้นๆนะคะการลบก็ใช้เครื่องหมายนี่แหละค่ะเครื่องหมายลบเป็นขีดสั้นๆนะคะการลบแปลว่าการเอาออกหักออกแปลว่าจำนวนจะน้อยลงแต่การบวกจะเพิ่มขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นการลบน้อยลงนะคะอย่าลืมพอลบออกแล้วจำนวนก็จะน้อยลงนะคะตัวตั้ง จะต้องมีจำนวนมากกว่าตัวลบนะคะนักเรียนและสถานการณ์อย่างไหนคะที่เรียกว่าสถานการณ์การลบนะคะสถานการณ์การลบมีอยู่3สถานการณ์นะคะนักเรียนคุณครูทบทวนนะคะสถานการณ์การลบก็คือเป็นอย่างแรกเป็นการเอาออกเพื่อหาจำนวนที่เหลือนะคะเป็นการหาเอาออกเพื่อหาจำนวนที่เหลือนะคะอย่างที่2เป็นการเปรียบเทียบเพื่อหาค่ามากกว่าน้อยกว่าอยู่เท่าไหร่นะคะอย่างที่3ก็คือเป็นการหา จำนวนหนึ่งเมื่อรู้ค่าอีกจำนวนหนึ่งหรือจำนวนทั้งหมดนะคะนี่คือสถานการณ์การลบนักเรียนต้องจำไว้ได้นะคะแยกแยะว่าอย่างไหนที่เรียกว่าการบวก นะคะอย่างไหนที่อยู่ในสถานการณ์การบวกนะคะอย่างไหนที่เรียกว่าสถานการณ์การลบนะคะจดปัญหาเราเรียนไปแล้วนะคะ แล้วนอกจากการบวกการลบแล้วนักเรียนจำได้ไหมคะเมื่อภาคเรียนที่1เราเรียนเรื่องอะไรไปบ้าง ใครบอกคุณครูได้บ้างคะว่าเราเรียนเรื่องอะไรไปบ้าง ใช่ค่ะ เราเรียนเรื่องแผนภูมิรูปภาพ แผนภูมิแท่งนะคะ และมีการชั่งน้ำหนัก ซึ่งพรุ่งนี้นักเรียนจะได้เรียนต่อนะคะ จากหนังสือแบบฝึกหัดที่เรายังไม่ได้ทำไปนะคะ วันนี้เรามาทบทวนการบวกการลบกันก่อนนะคะ ทีนี้เรามาดูภาระงานหรือการบ้านที่นักเรียนต้องทำค่ะ การบ้านของคุณครูจะมี 10 ข้อนะคะ เป็นการคิดเลขง่ายๆ เกี่ยวกับการบวกและการลบ ฝึกการคิดของนักเรียนนะคะ อยู่บ้านนักเรียนต้องทำเองนะคะ การบ้านหยิบสมุดเล่มสีส้มขึ้นมาค่ะ จากนั้นเขียนวันที่ให้เรียบร้อย เมื่อเขียนวันที่ก็ขีดเส้นหน้านะคะ ขีดเส้นหน้าที่คุณครูทำไว้ให้แล้วนะคะ ให้นักเรียนเขียนวันที่แล้วก็ขีดเส้นหน้านะคะ จากนั้นนักเรียนทำแบบฝึกหัดลงไปในสมุดสีส้มนะคะ ทั้งการแบบฝึกหัดทั้งหมดจะมีด้วยกัน 10 ข้อนะคะ และนี่คือสิ่งที่นักเรียนต้องทำส่งคุณครูนะคะทำไว้นะคะทำงานต้องทำอย่างเรียบร้อย แล้วก็เป็นงานที่เราทำแล้วต้องภูมิใจในตัวเองก็คือเราทำเองนะคะผู้ปกครองชี้แนะได้แต่ไม่ได้บอกคำตอบนะคะ ฝึกเองคิดเองสมองก็จะดีไปด้วยนะคะ วันนี้วิชาคณิตศาสตร์เป็นการทบทวนการบวกและการลบนะคะ ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ก่อน แล้วเจอกันพรุ่งนี้นะคะเจอกันตอนเย็นกับการเรียนออนไลน์ของเรานะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ